สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็ ตื่นมายามเช้าครับ เดี๋ยวมาดูครับ เอา เอามาดูหน่อย อันนี้มันเป็นเอ่อเป็นผลพวงจากที่ไปชนตอนั่นแหละ พอชนตอเสร็จคันชักก็ ยันนะครับ ทีนี้ก็รูดมา เอาดูดูเอาเกลียวมาดูหน่อย นี่ครับ เกลียวรูดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อเกลียวใหม่ จะไปซื้อเกลียวมาใหม่ เดี๋ยวถอดเอาตัวอย่างไปเลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเกลียว เขาเรียกว่าเป็นเกลียวอะไรนะ เกลียวหยาบกับเกลียวละเอียดเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะครับ
เกียวทีเกียวหาง
เกลียวถี่เกลียวห่างเดิมทีเนี่ยเราไปซื้อ มาเนี่ยไม่ได้ ก็เลยต้องเอาตัวอย่างไปเทียบนะครับ ชนตอเมื่อวานนะครับ เปลี่ยนฟันใหม่แล้วก็ เกี่ยวไปได้ รอบถึงรอบไหม กี่รอบ
ไล่เยอะอยู่ครับ
ได้หลายรอบอยู่นะ แต่ว่ามัน
จนจะหมดแล้วจน จะเสร็จแล้ว
มันมันคลอนแล้วมันมันมันรูดนะครับ มันรูดระหว่างตัว เอ่อ นี่บุกถึงศูนย์เกษตรเลยครับ มาซื้ออะไร เดี๋ยวมาดูว่าอะไรของเรามีหรือเปล่า พนักงานที่ศูนย์นี่ตื่นกันแต่เช้าเลยครับ เรียกว่า
เกียวสองจุดศูนย์หรือเปล่า
สเปรย์ลูกค้าไว้ตั้งแต่เช้าเลยครับ
อันนี้ก็
ได้ไหม
ทำไมมันติดอ่ะ
แต่มันใช่ของมันใช่ไหม
ใช่นะ ทำไมมันติดอ่ะ ใช่อ่าข้อยก็ขายตัวนี้เด้
ไหนเอามานี่เออ
ชอบนะ
สาว กินข้าวแล้วปะ
กินแล้วค่ะ
โอ้โห ตื่นแต่เช้าเลย
ก็ได้ดิ
เจียวนี้
เกียวสองจุดศูนย์ไหมหนูลองไปดูสองจุดศูนย์
เอาคือ
แม่ย่อยเข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่ไปดู แต่พี่ว่ามัน
อ่ะ ใช้ได้ครับน็อตตัวนี้ มาถึงศูนย์เลยครับ <laughs>
เดี๋ยวมันตู้
เออมันตู้แต่ว่าคันไปก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับมัน
อ๋อโอเคครับใช้ได้
เห็นเข้าแรกๆมันจะ
อ่า
ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวจะเอาไปใส่
เข้าเข้าแล้วมันก็เข้าเลย
อ่าไปหาร้านทั่วไปไม่มีนะรุ่นนี้นะ
ร้านสตึกอะไรไม่มีเลย
เออ
สั่งพิเศษแล้ววะ
ผมอยู่นู้นผมอยู่ชุมพลอ่ะเอาไปเกี่ยวชุมพลวันเนี้ย เดี๋ยวได้น็อตมาแล้วครับเดี๋ยวติดตั้ง โอ้ยช่าง จัดน็อตมาให้ผิดอีก น็อตตัวนี้มันใหญ่เกินไป มันต้องเล็กกว่านี้ เอาครับผมพร้อมอีกครั้งครับ เรามาเก็บ แรงนี้ให้เสร็จครับ